วันนี้มาแปลกครับวันนี้ มาหาช้อนปลากัดครับ นี่ครับ ปลากัดป่าแก้มแดงชลบุรีครับ เมื่อกี้ช้อนมีตัวอยู่ตัวหนึ่ง นี่ ช้อนได้เมื่อกี้นี่ แล้วเก็บใส่ขวดไว้ก่อนครับ โอ้โห ตัวผู้ครับ สีสวยเลย ตัวผู้กับตัวเมีย เอาไว้ก่อนครับ เอาตัวผู้ก่อนครับ สีสวยเลย นี่ครับ แจมแจมแจม เดี๋ยวเอาปลาก่อนครับ เมื่อกี้ได้มาตัวหนึ่งแล้ว ตัวเมีย เดี๋ยวตัวผู้ก่อนครับ ดูแหล่ง มาลุ้นกันครับ ไม่มี โหช้อนมือเดียวเลย ดูแหล่งนี้ก่อน ที่ชลบุรี ตัวลูกลูก เดี๋ยว เอาใส่นี่ก่อน มาลุ้นกันครับ นี่นี่นี่ใช่ไหม นี่ตัวนึงนี่นี่นี่ นี่ตัวผู้ครับ นี่ตัวนึง นี่ตัวเล็ก เอาไว้ก่อนครับ เอาตัวผู้ไว้ครับ เดี๋ยวตัวเมียเขาว่ากัน หน้าฝนแล้วลองหามาเลี้ยงดูครับ นี่ ได้สองตัวแล้ว ไปต่อครับ ดูแหล่งจะประมาณนี้ครับ จะรกสักหน่อย โอ้ ช้อนมือเดียว ย้ายที่ก่อน ติดไหมลุ้นกัน โอ้ ไปไป มีไหม มีแต่ลูกมัน เข้าเข้าเข้าตัวผู้ลูก ไม่มีครับ โอ้ช้อนมือเดียวเลย ต้องไล่มัน ลุ้นกันครับ มีไหม ไม่มี ใช้บุ้งกีก็ได้ครับเรือที่ ตามที่สะดวกครับ ฝนตกใหม่น้ำจะดำสักหน่อย มาดูป่าหญ้ากัน โอ้โห มีแต่ลูก ตัวพ่อไปไหน ค่อยๆใจเย็นๆ ดูสิมีไหม โอ้โห มีตัวเมีย ตัวเมีย ต้องมีตัวผู้แถวนี้ เป็นลุ้นตัวผู้ โอ้โหนี่ตัวผู้ โอ้โห แดงแป๊ดเลย เอาครับตัวนี้ แดงเลย โอ้ เหนื่อยเลยมาคนเดียววันนี้ สามตัวแล้ว พอได้พอได้ นี่ จะเป็นน้ำซับตลอดปีครับเนี่ยหน้าฝนจะมีหญ้าเน่าหญ้าอะไรเนี่ย แหล่ง มาคนเดียว บุ้งกี ไม่ไหว ลองดูครับ ดูกันจะได้ไหม เดี๋ยวเราจับกล้องถนัดถนัดก่อน นี่ก็มี ปล่อยครับตัวเมีย น่าจะ ลองลุ้น โอ้โห นี่ก็ตัวเมียนี่ ตัวเมียนอนอยู่ ปล่อย แล้วตัวผู้ครับ ไปเลี้ยงสวยงาม นี่ ลูกมัน เอาตัวผู้จ้า โอ้โห นี่นี่นี่ โอ้ตัวเมียอย่างอ้วนเลย นี่ตัวเมีย ปล่อยก่อน ตัวผู้น่าจะอยู่แถวนี้แหละ มาเข้ามาเลยตัวผู้ โอ้โห เหมือนกันครับ มีไหมตัวผู้อีก ไม่มี โอ้ เลี้ยงดูเล่นครับ ปลากัดแก้มแดง แถวชลบุรีครับ มีแต่ลูก เดี๋ยวดูดิ ลองเหยียบย่ำย่ำหญ้า ไล่ให้มันเข้า เดี๋ยวเข้าไปฝั่งนู้นดู เหนื่อยนะเนี่ย โอ้ ฝั่งนี้ลึก ไปไม่ได้ ผลงานครับ เหนื่อยมากเลยเนี่ย อย่างนี้ก็โอเคครับได้5ตัวก็ ถือว่าโอเคละ เดี๋ยวเอาไปขึ้นโหลฟอร์มดูครับ เหนื่อยเลย เล่นสนามขุ่นเลย สีขาวสีแดงสีฟ้าสวยเลย โอเคครับผม กลับกันแล้วครับ หลังจากที่เราได้ปลากัดมาครับ ก็จะเอามาขึ้นโหลแบบนี้ครับ วันนี้ได้มาสี่ตัวครับ เอามาเลี้ยงเล่น ข้างในก็จะเป็นรากผักกูดครับ ทำให้ปลามันคุ้นกับธรรมชาติ เสร็จแล้วเราก็เอาใบหูกวางครับ หูกวางแห้ง ใส่ ตอนเช้าค่อยเอาออก ให้สีมันเหลืองสักหน่อยหนึ่ง ปลาจะได้สบายตัวครับ วันนี้ได้สี่ตัว ไว้เลี้ยงดูเล่นครับ ส่วนสามตัวนี้เราได้มา 2 วันที่แล้วครับ คนละแหล่ง ขังไว้สัก 2 วันครับ 2-3 วันก็ให้อาหารซากุระ ถ้าเราไม่มีลูกน้ำก็ให้อาหารซากุระสัก 2 เม็ด 3 เม็ดครับ ปลาก็จะคึกเลย ไว้ 2 วันจะมีหวอดแล้ว ปลากัดป่าแก้มแดงครับ เขาก็จะฟอร์มน้ำประมาณนี้ครับ หมักให้น้ำใบหูกวางประมาณนี้ ปลาก็จะคึกแบบนี้แหละ เลี้ยงดูเล่น เป็นความสุขทางใจครับ แล้วแต่คนชอบ ชอบใครชอบมัน ส่วนผมชอบเอามาเลี้ยงสวยงามครับ แปลกหูแปลกตาดี ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ